ในวันนี้เฮ้ย ก็จะมาเป็นไบโพล่า1วัน พี่จะเปลี่ยนนิสัยทุกๆ12ชั่วโมงนะครับโดยตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะครับคือพี่จะมีนิสัยที่ดี ต่างจากคนอื่นนะครับที่แบบนิสัยตลอดเวลาครับ ลืมไปพอถึงช่วงกลางคืนคือพี่ต้องทำความดีนะครับ ไหนขอดูสิ่งที่ผู้คนในเซิร์ฟต้องการหน่อยสิ แล้วพี่ก็จะบันดาลให้มันเกิดขึ้นจริงได้นะครับ ใครจะเอาโมจิกับฟินิกซ์กับมังกรไหมเฮ้ยเข้ามาก็เจอคนใจดีอะครับเนี่ยขอฟินิกซ์ โทษทีพี่สายเติมอะฮะโอ้โห หายากแล้วไงมีตังเฮ้ย โอเคครับตอนนี้พี่จะยัง หมั่นไส้แค่ไหนเราก็ต้องเก็บเอาไว้ในใจก่อนพอดีว่าตอนนี้พี่ต้องแบบ เป็นคนดีก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงช่วงเวลาที่พี่ต้องทำชั่ว ว่าแต่ทำไมทำดีเราต้องมาเดินขอผลด้วยไหมเนี่ย พี่ก็ไม่เข้าใจตัวเองว่ะครับไอ้นี่คือเขากำลังขอผลปีศาจนะครับไอ้คนนี้รู้สึกว่าไอ้นี่บอกว่ารหัสนายเทียบรหัสหลักเราไม่ติดอ่ะโอ้โห my god เจอแต่เด็กเด็กขี้ขิงจังอ่ะ ดูดีเบคอนน่าสงสารขอผลคือเขาก็ยังไม่ให้อ่ะครับ ไม่เป็นไรน้องเบคอนเดี๋ยวพี่ชายปลอบใจด้วยผลดีๆให้ ผลดีๆที่ว่า <laughs> นี่ไงพี่ชายเอาผลดีๆมาให้แล้วเบคอน เนี่ยนะกินเถอะนะน้อง เพื่อสุขภาพที่ดี เฮ้ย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 แล้วเองจะแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟ รับไปสิน้องชาย กินเลยน้องกิน โอ้โหมันไม่กินนะครับเฮ้ยกินแล้วเฮ้ย น้องชายผมแดกแล้ว ผมดีใจอะครับ โอ้หวัดดีน้องชาย โอ้เยี่ยมมากเลยน้อง อันนี้เรากำลังทำดีอยู่นะครับแจกผลปีศาจ ไอ้นี่บอกว่ารหัสที่เราเล่นตอนนี้ยังดีกว่ารหัสนายเลยไม่มีของแต่ผมมีตังแค่350โลอ่ะนะ350โลนี่คือมึงตึงสุดแล้วเหรอครับ คือพี่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะแบบ โอ้ยเจอแต่พวกขิงอะ ไหนดูเลเวลดิ742อ่ะไหนนะสายเติมจริงป่ะ โอ้ยสุดจะท้อเบคอนขอผลยังไม่ให้ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เราทำดีครับ เฮ้ยน้องพี่แกล้งเล่นเฉยๆ จริงๆนะพี่เป็นคนดี น้องเอาผลนี้ไปน้อง ไอ้น้องชาย ไม่ได้แน่มันมีคนรู้ ส่วนไอ้ผู้เล่นคนนี้นะครับ ไอ้น้องชายน้องชายไม่เอาผลหรอ น้องชาย มาเอาผลฟินิกกับพี่แล้ว โหเวลาจะทำดีไม่มีใครจะรับเลยวะ พี่ท้อใจจริงๆอะ เฮ้ยไปไหน เราจะไม่ฆ่าคนนะครับถึงจะหมั่นไส้เสื้อเขียวแค่ไหนก็ตาม โอ้ no โอเคเอาไว้เก็บไว้ก่อนนะครับ ในระหว่างนี้ก็ มาดูว่าเขาคุยอะไรกัน ไปละไปเล่นรหัสหลักก่อนเกิน เมื่อกี้คือไอ้นี่ขอผลใช่ไหมแต่ว่าคือให้ผลบิ๊กมัมไป มันไม่ดูแบบจนเกินหรอนาย โอ้โห เนี่ยโอ้โหคนตึงๆไม่เห็นจะแจก legend เลยอ่ะเอาจริง หลักปลอมหรือเปล่า โหมีคนนินทาด้วยอ่ะไม่อยากจะเชื่อครับว่า สังคม Roblox ก็มีแบบมีแต่คนขี้โม้จังอะครับ พี่รับไม่ได้เว้ย หวัดดีน้อง น้องชาย คือพี่ไม่สามารถเอาผลปีศาจให้เขาได้นะครับถ้าเกิดว่าเขา ไม่แปลงเป็นคนธรรมดาพี่กลัวแบบผลมันไม่ได้อะ เขาบอกว่าเกินไอ้นี่บอกว่าอะไร ไหนดูสิ เกินอะไร ดาบอ๋อ คือดาบอะนะ ดาบเท่อ๋อนั่นเป็นดาบคริสต์มาสนะครับพอดีว่าพี่ก็มีอยู่แล้วเก็บไว้ดีกว่าคือเราจะอยู่เงียบๆนะครับ เอาน้องชายผมหายอะ เอาน้องชาย โอ้โห กะว่าจะทำดีซะหน่อยน้องชาย ดาบคริสต์มาสที่หาไม่ได้แล้ว นี่ไงเราก็มี เนี่ยพี่ก็มี ดาบนี่เหรอ แต่จริงๆดาบนี้ไม่แรงนะเป็นดาบที่กากมากเอาจริงเนี่ย skill ก็มีแค่นี้ ปาดทีเดียวแล้วก็ skill ไอเอ็กก็ เนี่ยคือไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะเอาจริง โอ้พี่จะท้อใจอ่ะอยากให้มันปรับ skill เท่ๆหน่อยแบบของ rare ๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยคนนี้บอกว่าของผล อ๋อคือเขาจะบอกว่าขอผล ได้เลยครับ ตอนนี้อยู่ในเวรช่วงที่ไบโพล่าเรายังไม่กำเริบ <laughs> แล้วจะเหนื่อยทำไมล่ะลูก โอเค อ๋อนี่ไงสวัสดีลูก นายจะเป็นน้องชายพี่อีกคน เพราะว่า นายจะได้รับผลปีศาจจากเราไป มึงเอาไหมล่ะน้องเก็บดิ เก็บ ทำดีมากน้องชาย แค่นี้เองก็ได้แล้วนะ แต่ไม่เล่น GRR อะไรคือ GR วะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่สามดาบไว้เหมือนเดิมดีกว่า อยากได้ผลแดงอะได้เลยครับผลแดงจัดให้ ผลแดงเหรอครับอ่ะผลแดง นี่ทำดี24ชั่วโมง เฮ้ยมีมังกร อะไรวะเมื่อกี้พี่ไม่เคยเห็นจริง เอาไปสี่ผลแดง อย่าขโมยกันโอเค เฮ้ยคนเสื้อเขียวแม่งใจดีเนี่ยเพราะว่ามันไม่โลภผลปีศาจเลย อ๋อที่เขาถือคือเป็นคาถานี่หว่า พี่ก็มีนี่หว่าเอาจริง นี่ไงโอ้พี่ก็มี แต่เอาจริงพี่ไม่เคยลองนะว่า skill คืออะไร ก็แค่หิว อ๋อ ก็จะมีไฮดราออกมานี่หว่า อุ้ยโทษอุ้ยขอโทษ ขอโทษขอโทษเขาบอกว่าป่าครับ <laughs> ตอนนี้กลายเป็นป่าแล้วเหรอ ครับผม ครับ มีอะไรให้ช่วยอย่างนั้นเหรอ ฮะ มีอะไรให้ป๋าช่วย เมื่อกี้คือหนูได้ผลปีศาจไปแล้วหนูไม่พอใจหรือไง ช่างเหอะนะ ทำไมใจดีจังครับผมเป็นไบโพล่าครับ อย่าให้ตะวันขึ้นตอนไหนเนี่ยคือพี่จะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะเพราะงั้นก็ระวังตัวให้ดี อย่ามาด่าพี่ละกัน ก็ต้องขออนุญาตทำตัวเลื้อนหน่อยตอนนี้พี่แบบเป็นคนดี ผมอ่านไม่ได้อะครับป๋า ผมเป็นไบโพล่าครับ <laughs> เฮ้ยเด็กที่ดีต้องแอดผู้ใหญ่มาโอเค ถือว่าเองโชคดีแล้วมีคนตั้งมากมายที่อยากจะเป็นเพื่อนกับพี่แต่คือเองแบบได้เป็นแบบง่ายๆอย่างเงี้ยครับไม่ได้เหมือนกันครับป๋า เขาอ่านไม่ได้ใช่ไหม อ่ะผมเป็นไบโพล่าอีกทีแล้วกัน ถ้าเอากระบองฟาดหัวป๋าจะโกรธปะ อย่ามายุ่งกับฉันนะ ป๋าเตรียมตัวละ ป๋าเอาเคียวมาลอกล่อถุยเหนื่อยอีกแล้ววันเนี้ย อันนี้เป็นไรไม่รู้อะครับมันเหนื่อยอีกแล้วอะเสียงพี่เป็นไรไม่รู้ คือเอ้าไอ้นี่ยังไม่กินอีกเหรอระวังโดนฆ่านะ ไหนที่เวลเท่าไหร่ เวล86แล้วมีโอกาสที่โดนฟาดทีเดียวอาจจะตายได้นะครับ เอาจริงวันนี้พี่ไม่รู้เป็นไรครับมันเหนื่อยตลอดเลยเวลาทำคลิปเอาจริงพี่ก็ไม่ใช่คนสุพอกสุพรรณอะไรนะ ไม่ใช่คนบุรีรัมย์ skill เขาสวยอย่างวะ สวยจริงนะ พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นโมจิกับมังกรอะไรดีกว่าครับป๋าก็ต้องมังกรอยู่แล้วนี่ผมอ่านไม่ได้มันต้องใส่อีโมจิ2อันตอนนี้ก็ ตัวพี่ก็ได้อาบแสงอาทิตย์เป็นที่เรียบร้อยมันถึงเวลาแล้วที่พี่นะครับ จะกลายเป็นคนที่ชั่วมากกว่า เอ๊มันอยู่ไหนนะคอลเลกชันเบคอนพี่อะพี่หามานานนานแต่ก็คือยังหาไม่เจออะครับ คือตอนแรกที่พี่สมัครรหัสใหม่นะครับพี่ตั้งตัวเองเป็นผู้หญิง ดูดิที่แม่งขึ้นโฆษณาโอ้โห กูผู้ชายนะโหลป๋าผมอยากได้โมจิอะแลกได้ไหม เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันอะไรกันวะเนี่ยพี่เพิ่งให้ผลโมจิไปแท้ๆนะไอ้น้องชายนี่เองบังอาจ มาท้าทายอำนาจเบคอนอย่างนั้นเลย <laughs> ทำไมเบคอนแม่งหน้าตามันดูแบบกระโปงอย่างนี้วะเนี่ย หน้าตาคือโคตรเอ๋อเลยไม่มีความกลัวอยู่ในตัวเลย ท้อจัดอะครับโอเคตอนนี้เราก็จะเป็นคนเลวนะครับ นี่เลย เราจะเริ่มด้วยการ แกล้งไอ้พวกเบคอนนะครับที่กำลังฟาร์มอยู่ เฮ้ยความอดทนไอ้นี่มันสูงว่ะเอาจริง ไอ้ความอดทนสูงจัดอะ โอเคพี่ยอมแพ้แล้วกันพี่ไม่แกล้งคนนี้ละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะมาแกล้งคนแถวๆนี้นะครับ ไปล่าไฮด้าระบายไอ้นี่ก็เรียกป่าอีกเดียว นี่เอ็งเรียกใครอะคือพี่ไม่ใช่ป่าที่เอ็งรู้จักนะเว้ย ใครคือป่าเอ็งวะมึงอยู่ไหน โหตัวมาสิ เนี่ยคือตอนนี้มันมุดหัวไหนก็ไม่รู้คือการที่จะรู้ว่ามันอยู่ไหนต้องแอร์ไลน์มันเว้ย นี่ไง ไหนไหนใครคือป่าเองวะ เอ้าออกแล้วอะไรวะเนี่ย วัดเด อ้าว อ้าวอ่ะยืนให้ต่อยเลยอ่ะยืนให้ตีเลยเนี่ย เตะเตะก้น แกล้งเด็กนี่มันจริง เตะก้นนี่ โดนเตะดากไปหนึ่งที นี่ไงเบคอนยังอยู่นี่หว่า โอ้จริงพี่ทำชั่วไม่ลงแล้วว่ะเห็นเบคอนมันตั้งใจขนาดนี้ ดูดิทุกคน เบคอนตัวน้อยที่โดนผมแกล้งไปนะครับดูดิ เขามีความฝันอันใหญ่หลวงนะครับที่อยากจะไปท่องทะเล โอเคพี่ทำให้เอง สมหวังให้ได้เพราะงั้นเองต้องไปลงเรือไปนู่นละ ไป เนี่ย ขึ้นไปดิ โอ้สุดท้ายพี่ยังเป็นคนเลวอยู่วันยังค่ำอะครับหรือว่าพี่มันยังไม่ดีพอไว้เนี่ย ไหนเอาใหม่ดิ สงสัยต้องถอยไปใกล้ อ่ะ เบคอนน้อย อ่ะเบคอนน้อยถ้าเกิดว่าเจ้าไม่เห็นเรือลำนี้โปรดรับรู้ไว้ว่าพี่ คือคนที่ทำให้เองสมหวังเองจะได้ออกไปสู่ทะเลกว้างทะเลไกลโชคดีไอ้น้องชายคือถ้าเกิดว่า ใครแย้งในการทำชั่วของพี่นะครับนิสัยเลวอีก12ชั่วโมงก็ รู้ไว้ซะเอาจริงพี่ทำชั่วไม่ลงหรอกพี่แบบออกจะเอ็นดูพวกโจรสลัดที่อยู่ในเซิร์ฟนี้จะตายอะครับพี่ก็เลยไม่อยากจะทำร้ายพวกเขาอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ